สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะคะ แม่นกก็จะมีลักษณะนะคะของคนที่มีองค์พ่อคุ้มครองเนี่ยมาบอกให้นะคะแต่ต้องบอกว่าคลิปนี้นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ลองดูค่ะว่าตรงกับคนหรือเปล่านะคะถ้าตรงห้าข้อขึ้นไปก็แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีองค์พ่อคอยคุ้มครองอยู่ ข้อแรกคือหนึ่งเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีเป็นอย่างมากๆนะคะรักพ่อรักแม่เลี้ยงดูพ่อแม่เป็นอย่างดีนะคะจะกินอะไรจะทำอะไรก็จะนึกถึงพ่อแม่ก่อนอันดับแรกอันนี้คือคนที่มีองค์พ่อคุ้มครองข้อที่สองก็คือเป็นคนที่น่ารักค่ะอัธยาศัยดีนะคะจิตใจดีมีเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นขี้สงสารนะคะข้อที่สามก็คือเป็นคนที่สติปัญญาดีเฉลียวฉลาดนะคะเรียนเก่งนะข้อที่สี่นะคะเป็นคนที่มีความสามารถด้านศิลปะนะเป็นคนที่ชอบศิลปะค่ะมีความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะบางคนก็ชอบวาดภาพบางคนก็ชอบเล่นดนตรีต่างๆข้อที่ห้าคือคนที่นะคะมีสัจจวาจานะพูดคำไหนคำนั้นนะถือสัจจวาจาของเราแบบเป็นที่สุดข้อที่หกนะก็คือคนที่เคยผ่านเหตุการณ์ที่เคยเฉียดตายมาแล้วนะคะต้องบอกว่าคนไหนที่มีองค์พ่อคุ้มครองส่วนใหญ่นะจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบอาจมน้ำบ้างเกิดอุบัติเหตุบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบผ่านเหตุการณ์เฉียดตายมาแล้วทั้งสิ้นนะคะข้อที่เจ็ดก็คือเป็นคนที่มีเซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นบางครั้งสิ่งที่เราแบบเห็นภาพแวบๆเข้ามาหรือแค่คิดอะค่ะอ่ะมันก็เป็นไปตามนั้นอ่ะคือแบบลางสังหรณ์แม่นนะคะข้อที่แปดก็คือเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ค่ะนะชอบทำบุญแต่ก็จะไม่ค่อยชอบนั่งสมาธิเท่าไหร่นะคะและข้อที่เก้าก็คือเป็นคนที่ชอบกินนะใครที่แบบกินเก่งนะคะแล้วก็เออชอบกินแบบกินจุกกินจิกนะกินขนมหวานๆอะไรเงี้ยค่ะก็ให้รู้เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่พี่นกสังเกตก็คือชอบกินเกี่ยวกับพวกธัญพืชนะคะธัญพืชเช่นเอ่ออะไรอะข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยถั่วอะไรต่างๆอะไรพวกนี้ค่ะก็เป็นลักษณะของคนที่มีองค์พ่อคอยคุ้มครองอยู่นะคะอ่ะก็ลองเช็คดูนะคะว่าเก้าลักษณะนิสัยแบบนี้นะคะตรงกับเราไหมถ้าตรงห้าข้อขึ้นไปก็ให้รู้เลยค่ะว่าเราเป็นลูกขององค์พระพิฆเนศแน่ๆนะคะองค์พ่อคอยคุ้มครองเรามาหลายภพหลายชาติแล้วนะคะเมื่อเรารู้แล้วว่าเราใช่เราตรงนะคะก็พิมพ์มาได้นะคะพิมพ์มาแล้วก็เดี๋ยวพี่นกจะมาอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเราเป็นลูกท่านนะคะเราก็หาองค์เทวรูปของท่านมาบูชาซะนะคะชื่นชอบองค์ไหนภาคไหนอวตารไหนนะคะก็หาองค์มาบูชาแล้วก็นำวิธีการบูชาที่พี่นกให้นะคะเอาไปทำนะคะที่จะได้แบบเฮงเร็วๆนะคะเราต้องบอกว่าการที่บางครั้งอะค่ะ เราบูชาองค์ท่านนะคะ โดยที่แบบเอ้ยเราก็เป็นลูกหลานท่านด้วยอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะแบบมันจะเร็วนะ ขอพรได้สำเร็จเร็วนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนค่ะ